สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Anchisa Vanichakul รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สองสี่แปด คณะมัณฑนศิลป์ สาขาออกแบบเครื่องประดับ เราจะมาพูดถึงเพลงขอของโลโมโซนิก เป็นแนวเพลงร็อก ค่ายเพลง Small Room ผู้ประพันธ์เพลง อลิทัช พลตาล โปรดิวเซอร์ โลโมโซนิก ประวัติความเป็นมา ด้วยภาพที่รู้สึกอบอุ่นผ่านตัวละครที่เป็นตัวแทนของช่วงเวลาความรักที่ได้จบลงไปแล้ว แต่เมื่อความรักครั้งนี้ได้มาโคจรมาเจอกันอีกครั้ง ความทรงจำและความรู้สึกก็กลับมา เป็นโครงเรื่องทั้งหมดมาจากเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นในชีวิต และคิดว่าไม่ใช่แค่ศิลปินเท่านั้นที่เคยเป็น แต่เชื่อว่าคนอื่นก็เป็นเหมือนกัน และเคยคิดอยากจะถ่ายทอดเรื่องราวขึ้นมา เพลงขอเป็นเพลงที่โครงสร้างเพลงที่มันจะประหลาดนิดนึง ไม่ใช่เพลงป๊อปไทย แต่เป็นเพลงร็อก มันมีวิธีการวางโครงสร้างคล้ายกับเมืองนอก เป็นเพลงที่เน้นบรรยากาศไม่ได้มีคำติดหู หรือท่อนฮิตติดหูอะไร เหมือนเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ แต่ผู้แต่งอยากโปรโมทเพลงนี้ ผู้กำกับ เอ็ม วี ก็ชอบจึงต้องหาอะไรที่คาแรคเตอร์เข้ากับเพลงนี้ให้ผู้คนจดจำ